สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng ครับวันนี้ก็เจอกันวันที่ 12 สิงหาแล้วครับนั่นก็คือวันแม่แห่งชาตินะครับผมก็ในฐานะลูกคนหนึ่งนะครับก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับจะได้อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะครับผมรักแม่ครับผมมาเข้าเรื่องของเรานะครับผมนะก่อนหน้านี้นะครับผมเคยถอดลำโพงหลังของ Civic FD เรานะครับผมนะก็วิธีถอดในครั้งนั้นนะครับผมจะถอดเบาะหลังออกก่อนนะครับนะแล้วก็ค่อยถอดแผงตัวนี้นะครับก็จะเจอลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับผมทีนี้ก็มีสมาชิกแนะนำกันเข้ามานะครับว่าไม่จำเป็นต้องถอดเบาะก็ได้นะครับก็สามารถถอดลำโพงออกได้นะครับดังนั้นคลิปนี้นะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทางลัดกันนะครับโอเคลุยกันเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับผมนะ วิธีการถอดลำโพงโดยที่ไม่ต้องถอดเบาะหลังนะครับ ลำโพงเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ2ตัวนะครับนะลำโพงหลังอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะถอดแผงข้างตรงนี้ก่อนนะครับแผงเสาท้ายเนี่ยนะครับผมก็ดึงยางขอบประตูตรงนี้ออกนะครับผมแล้วก็เนี่ยเอามือดึงนะครับผมนี่นะครับ โอเคแกะออกมาแล้วนะครับผมเนี่ยเห็นไหม มันจะมีคลิปล็อกอยู่นะครับอยู่3ตัว1 2แล้วก็3ตัวนี้นะครับผมนะ ก็ให้เอาออกนะครับทั้งตัว ฝั่งขวาและซ้ายนะครับผมเอาออกทั้งสองฝั่งนะครับผมนะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปที่ฝาท้ายกันนะครับผมนะ นี่ โอเคฝาท้ายนะครับเห็นไหมจะมีคลิปพวกนี้นะครับสีขาวๆเนี่ยเป็นคลิปยึดตัวแดชบอร์ดนะครับผมเราก็เนี่ยครับดันคลิปนะครับผมก็ใช้คีม หนีบนะครับผมแล้วก็ดันมันขึ้นไปนะครับผมนะ ทำแบบนี้กับทุกตัวนะครับผมนะมันจะมีอยู่เนี่ย1 2 3นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ4 5 6นะครับผม นะก็เอามันออกทุกตัวนะครับผมนี่เนี่ย นะครับ เนี่ยนะครับทำแบบนี้นะครับ นะ นี่ครับเมื่อเราปลดล็อกคลิปพวกนี้แล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราไปในรถกันต่อนะครับผมมา อันดับถอดไปนะครับเดี๋ยวเราถอดหมอนตัวนี้ออกก่อนนะครับหมอนรองคอนะครับก็บีบตัวนี้นะครับผมแล้วก็ดึงออกนะครับนี่เห็นไหมหลุดแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวทีนี้เราก็จะงัดแผงแดชบอร์ดขึ้นนะครับผมนะ เริ่มจากแนวตรงนี้นะครับผมนะก็จับเนี่ยตรงขอบๆนะครับแล้วก็งัดขึ้นเลยนะ เห็นไหม เนี่ยครับผมงัดมานะครับ งัดไปเนี่ยตลอดแนวเลยนะครับผมนะ เนี่ยเห็นไหมครับขึ้นแล้วนะครับผม หน้าประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับตอนนี้ก็หลุดแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมผมง้างเข้าไปจะเห็นลำโพงอยู่ข้างในแล้วนะครับเห็นไหม นะก็ยกง้างประมาณเนี้ยก็มีพื้นที่สำหรับเอาลำโพงเข้าลำโพงออกได้พอดีเลยนะครับผมเห็นไหมก็ง้างขึ้นอย่างนี้โดยที่ไม่ต้อง ยกตัวนี้ออกนะครับผมนะ เนี่ย นะสำหรับใครที่จะเอาอีกฝั่งออกนะครับผมก็เอาหมอนอีกฝั่งหนึ่งออกนะครับผมแล้วก็ง้างแบบเนี้ยนะตลอดแนวเนี่ยก็จะสามารถเอาตัวอีกฝั่งหนึ่งออกได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเฉพาะข้างนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมจะหาอะไรวางหนุนไว้นะครับจะได้มีช่องมือสอดเข้าไปนะครับนะโอเคทีนี้เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะเห็นน็อตตัวข้างในนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ เป็นน็อตเบอร์8นะครับก็ใช้ประแจนะครับผมหมุนออกได้เลยนะครับ เล็งหน่อยนะมันจะอยู่ลึกหน่อยนะครับผม อาจจะหมุนยากหน่อยนะครับเพราะมันอยู่ลึกนะครับ ต้องค่อยค่อยหมุนทีละนิดทีละนิดนะครับพื้นที่ทำงานมันน้อยนะครับนะ เนี่ยครับพอมันหลวมแล้วก็ใช้มือหมุนออกได้นะครับผมนะ โอเคหลุดแล้วนะครับน็อตนะ นี่ เห็นไหมนะครับ หลังจากนั้นนะครับนะ ก็เนี่ยสามารถขยับลำโพงนะครับผมเนี่ย นี่ออกได้แล้วนะครับผมเห็นไหม นะ แต่ก่อนอันนี้ ไปปลดสายลำโพงก่อนนะครับไปปลดด้านนอกกันนะครับมา นี่ครับผมลืมปลดสายลำโพงนะที่จริงปลดตั้งแต่แรกเลยก็ดีนะครับผมนะเนี่ยบีบแล้วก็ดึงออกนะครับผมนะเนี่ย บีบด้านข้างนะครับแล้วก็ดึงออกนี่ลำโพงพร้อมหลุดแล้วนะครับผม นะ เนี่ยที่จริงลำโพงนะครับมันจะมีน็อตยึด1จุดแค่ตัวนี้นะครับ ส่วนท้ายมันน่ะจะเป็นเขี้ยวล็อกกับตัว body รถนะครับเราก็ดึงถอดออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับนะ ทีนี้ลำโพงพร้อมหลุดแล้วนะครับ เนี่ย นะครับ โอเค เป็นไง หลุดแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงครับสำหรับวิธีการถอดลำโพงนะครับผมก็ถอดไม่ยากเลยใช่ไหมครับวิธีนี้แล้วก็รื้อน้อยด้วยนะครับผมนะ นี่ก็เปลี่ยนลำโพงใหม่ใส่กลับเข้าไปนะครับตามสะดวกเลยนะครับผมนะอีกหนึ่งคำถามที่คนถามมากันเยอะนะครับลำโพงหลังนะครับกับลำโพงหน้ารถนะครับใช้ด้วยกันได้หรือเปล่าก็คือใช้ด้วยกันได้นะครับวิธีถอดใส่เหมือนกันเลยลำโพงรถเดิมนะครับออกมาจากศูนย์เนี่ยนะครับก็หน้าตาประมาณนี้นะครับถ้ามันขาดก็ไปเบิกศูนย์ราคาอยู่ที่ประมาณ400 บาทนะครับผมนะก็จะได้เสียงแบบเดิมเลยนะครับ หรือใครอยากอัปเกรดก็ตามงบเลยนะครับผมโอเคนะหลังจากนี้ก็ใส่กลับเข้าไปตามเดิมนะครับครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการถอดใส่ลำโพงแบบไม่ต้องถอดเบาะนะเป็นวิธีลัดนะครับก็ขอบคุณสมาชิกนะครับที่แนะนำกันเข้ามานะครับเนี่ยแหละครับตรงตามจุดประสงค์ผมเลยนะครับสังคมแห่งการแบ่งปันความรู้กันนะครับผมนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับใครมีข้อมูลอะไรแนะนำกันได้เต็มที่เลยนะครับยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรติดตามชมกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ Yeah.
I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.